สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีจ้ะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ฮัลโหล สวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็ สวัสดีจ้ะทุกคนตอนนี้
รับชมคนโหลด
Morning นะจ๊ะ morning ทุกคน ตอนนี้ก็ Morning นะจ๊ะทุกคน morning ตอนนี้ก็ออกมาจากที่พักแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เอ่อมาขึ้นรถเมล์สายที่ สี่สิบสอง มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็จะมาลงแถวแถวราชวินิตพอดี เดี๋ยวรอเข้าไปในซอยนะจ๊ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีหมูปิ้งด้วย ขอแอบแบบซื้อแป๊บหนึ่งโอเคจ้า แล้วก็ได้แล้วหมูปิ้ง น่าจะเดินไปอีกสักหน่อยก็น่าจะถึงโรงเรียนแล้วแหละ ไม่ไกลไม่ไกล วันนี้ก็ขายขับตั้งแต่เช้าแล้วหนึ่งแมตช์ ลืมไปว่าตัวเองลดน้ำหนัก แล้วทีนี้มันเหลือเอวสามสิบแปด ไปเอาชุดตั้งแต่ตอนที่เรียนมาใส่ ซึ่งตอนนั้นน้ำหนักประมาณร้อยแปดอะไรอย่างเงี้ย มันจะเอวสามสิบ เออ มันจะเอวสี่สิบสอง ลืมไปว่าตัวเองน่ะผอมลง ก็แบบฟรึบ เอ๊ะ เอ๊ะ มันหลวมๆนะ <laughs> แต่ก็ยังดีที่แบบ เออ มันมีเข็มขัดรัดอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เออ อยู่ได้ ไม่เป็นไร ยังดี ยังดี เดี๋ยวจะให้ดูสภาพการจราจรนะจ๊ะว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง นี่เลยจ้ะ ก็คือรถติดนะแม่ เกินต้านแบบไม่ไหว คือควรนั่งวินเนาะ เอาจริง ทำไมไม่นั่งวินนะ ขออนุญาตเดินแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้ถึงแล้วจะมาอัดคลิปให้ดูอีกที สวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนราชวินิต โรงเรียนอะไรนะหมิว โรงเรียนอะไรนะ
ราชวินิตบางแก้ว
ราชวินิตบางแก้วนะ โอเค ตอนนี้ก็มาเจอกับรุ่นน้องนะจ๊ะ นี่คือน้องหมิวจ้า นี่คือน้องแก้วจ้ะ และนี่คือน้องเบนจ้ะ นี่คือรุ่นน้องของเราเองนะจ๊ะ ส่วนเราแก่แล้ว พวกหนูสอบอาคารไหนกัน
ศิริยาคาร
คือตรงไหน
ศิริยาคารไม่รู้ยังไม่ถึง
<laughs> แต่ของเจ๊คืออยู่ตรงไหนนะ อาคารเฉลิมพระเกียรติคือตรงนู้นใช่ไหม ห้องที่หกสิบเอ็ด ชั้นสาม ของเพื่อน
ห้องห้า
<laughs> ทำไมก็ว่าจ่ายตังค์เร็วอยู่นะ หรือว่ามันรันช้า เออช่างมันเถอะ สอบห้องไหนก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็กินข้าวแล้ว ตอนนี้นั่งอยู่ที่โรงอาหารของโรงเรียนนะจ๊ะ อีกสักประมาณชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆเนาะ เดี๋ยวเราก็เข้าห้องสอบแล้ว ไปจ้า มาวัดดวงกันจ้า ไม่มีความรู้เรามีแต่ดวง สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อาคารสอบแล้วจ้า แล้วเราก็เจอเพื่อนจ้า นี่ อันนี้คือสวยของเราเองนะจ๊ะ สอบที่ห้องไหนนะห้องสวยนะ
หกสิบ
หกสิบ ชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นที่สองหรือชั้นที่สาม ของเขาห้องสิบเอ็ดแต่ว่าอยู่ชั้นสามนะ
อ๋อเรากวางไปด้วยถ่ายรูปไหม
มันมีอยู่ที่โรงอาหารเขาติดไว้ เออ แต่ของเขา
แต่เขาไม่ได้บอกห้องใช่ไหม
ของห้องน่ะบอกแต่ไม่เห็นว่าชั้นไหน แต่มันมีใน เดี๋ยวเดินไปดูเดี๋ยวก็รู้เองแหละถ้างั้นน่ะ เดินสุ่มๆเอา เผื่อได้อยู่ห้องข้างกัน อืม มีเพื่อนแล้ว
ก็เลขใกล้กันนี่เลขห้อง หกสิบหกสิบเอ็ด
เผื่อแบบหกหกสิบแบบหกสิบห้องสุดท้ายหกสิบเอ็ดไปสวดลวดตรงนู้นไง
อาจจะ โอ้ย
โอเคจ้าทีนี้ก็มานั่งรอห้องสอบกันจ้ะ ไปพักผ่อนก่อนแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ตอนนี้ตอนเช้าก็สอบเสร็จแล้ว สวย บอกไปสิ บอกไปว่าเราเกิดอะไรขึ้น
น้ำตาจะไหล
ทำไม่ทันอ่ะ คือแบบข้อสอบมันก็ มันก็ทำได้อยู่แต่มันต้องใช้เวลา
อืมต้องวิเคราะห์เยอะคิดเยอะ
เออคือต้อง มันต้องวิเคราะห์หลายชั้นสองสามชั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบตอนที่ประกาศอะว่าเหลือสิบห้านาทีอะ
เศร้า
คือแบบ ยังทำไม่ถึงห้าสิบข้อเลยอะพระเจ้าช่วย <laughs> ก็คือแบบตัวลอยเลยจ้ะแบบออมปิวก็ปิว ก็เลยแบบ อืม
ฟิลเฟล
bye bye เลยจ้ะ อย่างนั้นก็มีอเมซอนข้างๆ ให้เรานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะจ๊ะ เราจะเข้าในโรงเรียนอีกกี่โมงนะ
หืม
เราจะเข้าไปโรงเรียนอีกกี่โมง ตอนไหน เที่ยงครึ่งเหรอ
อ่าเที่ยงครึ่งคิดว่า
โอเค เที่ยงครึ่ง
ต่อให้เขาแบบรวมคนเขาก็เริ่มสอบบ่ายอยู่ดี
บ่ายเออ ก็สักเที่ยงครึ่งเหรอค่อยกลับเข้าไปโรงเรียนไปสอบต่ออีก ช่วงบ่ายวิชาอะไร อังกฤษเหรอ
อ่าอังกฤษแล้วก็
กับกฎหมาย
อืมอืม
อืม
ช่างมันเถอะปลงแล้ว
ปงแล้วจ้ะ
จะทำอย่างฟาส
โอเค ไว้เจอกันหลังสอบเสร็จอีกทีนะจ๊ะ ตอนนี้ไปกินข้าวกัน ฮัลโหล สวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่งสอบเสร็จเมื่อกี้นะจ๊ะ แล้วเลยแบบสะบักสะบอมมาก เหนื่อยมาก ก็เลยแบบเดินชิคๆสองกิโล เห็นจะได้เนาะ เดินมาที่เมกะบางนา ก็มาหาอะไรเย็นๆดื่มกันนิดหน่อย เหมือนวันช่ำๆอ่ะ ในรีวิวความรู้สึกของการสอบวันนี้หน่อยค่ะ
สั้นๆเลยทำไม่ทัน
เออ ทำไม่ทันนะ ไม่ต่างจ้ะ คือจะบอกว่ามันทำได้ไหม มันได้ แต่ว่าคือ คือถ้าคนที่เขาไม่ได้ เร็ว
อืม
คือก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความรู้นะ เขามีความรู้แต่เขาอาจจะช้า มันก็จะทำไม่ทัน คือเข้าใจฟีลแล้วว่าทำไมคนมาสอบถึงไม่ผ่านสักที ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้หรือว่าอะไรนะ เขามีความรู้แต่เขาทำไม่ทัน <laughs> เข้าใจฟีลแล้วในวันนี้ ถือว่าเป็นการมาพักผ่อนแล้วกันเนาะ เดินมาไม่กัด พักผ่อนเลยเดินมาสองกิโลเลยนะ
พักผ่อนแล้วก่อนหน้านี้แบบออกกำลังกายถือว่าออกกำลังกาย
เออ เออ ถือว่าพักเนาะ อ๋อ เดี๋ยวดื่มอะไรเย็นๆเสร็จก็จะไปเดินดูอะไรสักอย่าง เพราะเมื่อกี้เห็นว่ามีของต่างๆที่อยากได้ ซีโฟรงซีโฟราว่ากันไปหวานๆเนาะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตพักแป๊บนึงนะจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้
รับบทคนหลง
คนหลงแล้วจ้ะหลงไม่กลับบางนานะจ๊ะเป็นออง ตอนนี้คือ energy หมดแล้ว ก็คือต้องกลับไปนอนแล้วไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็คือรถรอรถเมล์สายอะไรนะสองศูนย์เจ็ดเนาะ
สองศูนย์เจ็ดร่างกายต้องการเตียงมากเลยตอนนี้
ง่วงนอนมากจ้ะก็คือกลับไปปุ๊บก็คือนอนแล้วค่อยสั่งแก๊ปกินข้าวไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ขออนุญาตรอรถเมล์ก่อนนะจ๊ะสองศูนย์เจ็ดเนาะอย่าอองอย่าลืม โอเคจ้าไปรอรถเมล์แป๊บนึง ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเขาอยากจะบอกว่าโดนแกง <laughs> โดนแกงอ่ะ คือ สองศูนย์เจ็ดอ่ะ ทีแรกบอกว่าจะไปพระรามสองใช่ไหม แล้วมันก็จะเพื่อนอ่ะก็จะไปลงอีกที่นึง แล้วเราจะลงพระรามไอ้ลงรามสอง แล้วทีนี้น่ะ พอขึ้นไปปุ๊บ ถามว่าลงรามสองไหม ปรากฏว่า ไม่ไปค่ะ ไปแค่รามหนึ่งอี รอตั้งนานสองศูนย์เจ็ดแกงแรงมาก แต่โชคดีมานั่งรถตู้แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยจากสารคาม ดีจ้า โชคดีมีเพื่อนละจ้า เราก็นั่งรอกันต่อไปเนาะโอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถึงที่พักแล้วเดี๋ยวอัดคลิปให้ดูอีกที สวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องแล้วนะจ๊ะ <laughs> โอเค หลังจากที่เราโดนรปภที่เมกะบางนาแกล้งแล้วนะจ๊ะ อืมก็เลยมานั่งรถตู้มาเนาะ แล้วก็มากับ เอ่อเพื่อนจากสารคามเพิ่งรู้จักกันเลย รู้จักบนรถตู้นั่นแหละ ทีนี้ด้วยความดวงดีหรืออะไรก็ไม่รู้ คือเรามาพักอยู่ที่ซอยทุ่ง เศรษฐีซอยที่หก แล้วทีนี้มันเป็น ซอยตันอะเออ เป็นซอยตัน มันก็ต้องเดินไกลกว่า แล้วเอ่อเพื่อนจากสารคามสองคนอะเขาพักอยู่ที่ อพาร์ตเมนต์ที่ชื่อว่านพดล ชื่อคุ้นๆเนาะ ก็เลยนึกได้ว่า อ๋อ มันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ท้ายซอยพอดีเลย ทีนี้น่ะ เพื่อนทางสารคามสองคนนั้นก็เลยชวนแบบว่า เออ เดี๋ยวเดินมาซอย อ่า ซอยที่แปดด้วยกัน เดี๋ยวจะพาทะลุอพาร์ตเมนต์ไปมันจะได้ใกล้ก็เลยแบบ โอ้ยดวงดีอ่ะ มีความแบบ โอ้ยดวงดีใช้แต้มบุญไปเท่าไหร่ <laughs> แล้วแบบก็เออดีใจที่แบบ ได้เจอเพื่อนอะไรเนี่ยเพื่อนแบบช่วยเหลือดีใจมากต้องขอบคุณเพื่อนเพื่อนสองคนจากทางฝั่งสารคามด้วยน่ารักมากจริงๆ แล้วก็ กลับมาปุ๊บก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เลยจ้ะก็คือพอมาถึงปุ๊บเนี่ย เอ่อทาง ไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นมันในระบบของอพาร์ตเมนต์ที่เราพักอ่ะ มันขึ้นว่าเราอะเช็คเอาท์แล้วทั้งที่เรายังไม่เช็คเอาท์เราก็แบบ ตาแตกเลยสิคราวนี้เอาใครจกตากู ก็เลย ไปเช็คดูปรากฏว่าในระบบอ่ะมัน ขึ้นให้เราว่าเราอ่ะจองพักแค่คืนเดียว ซึ่งความจริงเราไม่เราเราจองไปทั้งหมดสองคืน คือเราต้องเช็คเอาท์วันพรุ่งนี้ แต่ในระบบอ่ะมันขึ้นว่าเราพักแค่เรามาพักแค่คืนเดียว ก็เลยงงเลยทีนี้ ทีนี้น่ะ ด้วยความที่แบบ เออเราจองผ่าน Agoda แล้วมันจะมีใบเสร็จออนไลน์อ่ะอยู่ในอีเมล ก็เลยเปิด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 ไปย้อนหลังไปสักไม่กี่วันอะไรเงี้ย ตอนที่จอง ก็เลยเอาสลิปออนไลน์ให้ให้แบบทางอพาร์ตเมนต์ดู แล้วแบบ ก็โชคดีที่คุณป้าที่อยู่อพาร์ตเมนต์อะเข้าใจว่า เออ เราอะจ่ายตังค์ไปแล้วนะ ระบบอาจจะมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวทางอพาร์ตเมนต์อะจะไปเคลียร์กับทางเว็บเองอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเราอะขึ้นมาพักได้เลย เพราะเราเหนื่อยมาก เพราะเรากลับมามัน มันก็ค่อนข้างจะดึกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไปพักเถอะอะไรเงี้ย รู้สึกว่า เออ เคลียร์ง่าย นึกว่าจะมีปัญหารุนแรงกัน แต่ว่าก็ผ่านมาแล้ว ตอนนี้ก็สั่งกับข้าวอยู่ เดี๋ยวรอให้แกร็บมาส่งก่อน อืม หิวข้าวมากเลย ตาจะไหล โอเค เดี๋ยวรอแกร็บมาส่งกับข้าว ไปกินข้าวกัน นี่ morning นะจ๊ะ morning ทุกคน ตอนนี้ก็จะเจ็ดโมงแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มารอเพื่อนอยู่ที่ มันชื่อว่านพดลอพาร์ตเมนต์หรือเปล่าวะ อันนี้ไม่มั่นใจ มันเป็นเอ่ออพาร์ตเมนต์ที่เพื่อนจากสารคามเขามาอยู่ วันนี้เราจะเดินทางไปกับเขานะจ๊ะ เพราะเขาเอารถมา วันนี้เขาจะเช็คเอาท์ แล้วเราก็เช็คเอาท์พร้อมกัน ก็เลยแบบไปพร้อมกันนะจ๊ะ ตอนนี้ก็รอเขาอยู่ และอีกสักหน่อยก็คงจะลงมา โอเค ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะจ๊ะ วันนี้สองวันสุดท้ายแล้ว ไปจ้า ฮัลโหล สวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนราชวินิต ราชวินิตบางแก้ว หรือเปล่าวะ มันชื่อประมาณนี้แหละ เออ แต่ก่อนจะมาถึงอะ เหตุการณ์แบบตลุกตุบตับทุลักทุเลมาก คืองี้ว่าขึ้นรถมาแล้ว ขึ้นรถมาแล้ว แล้วทีนี้พอมาถึงแถวโลตัสบางนามั้ง ฮัลโหล สวัสดีจ้ะทุกคน อยากบอกว่าสอบเสร็จแล้ว ฟ้าจะบินละจ้าคราวนี้ เมื่อเช้านี้เกิดเหตุการณ์นิดหน่อย ไม่นิดหน่อยแหละ มันมีเหตุการณ์หลายเรื่องประดังประเดเข้ามา เดี๋ยวไปหาที่พักดีๆก่อน ไปถึงที่พักก่อน เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังละกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะเมื่อเช้านี้พังทุลักทุเลมาก โอเคจ้ะ ตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้วนะจ๊ะ ต่อไปเราก็จะนั่งรถเมล์ไปที่อุดมสุข บี ที เอส อุดมสุขนะจ๊ะ โอเค ขออนุญาตเดินทางต่อแป๊บนึงก่อน ที่ไปจองรองเท้าสุดใจ ไปจ้า สวัสดีจ้าทุกคน เมื่อกี้เราก็นั่งรถเมล์มาแล้ว แต่ตอนนี้มาอยู่ที่ บี ที เอส อุดมสุขกันจ้ะ ทีนี้เราจะไปลง บี ที เอส สถานีอโศกแล้วมั้ง เราก็ค่อยต่อ เอ็ม อาร์ ที ไปที่สีลม โอเค ขออนุญาตไปซื้อตั๋วก่อนนะจ๊ะแป๊บนึง มาจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ เอ็ม อาร์ ที สถานีสุขุมวิทเนาะ เดี๋ยวเราจะไปลงที่ เอ็ม อาร์ ที สถานีสีลมกัน ตามมาจ้า ดีจ้ะพอสอตอนนี้ก็ถึงสีลมแล้ว เหนื่อยมาก โอเค ขออนุญาตเดินต่อนะจ๊ะ เพราะว่าที่พักอยู่อีกประมาณสักโลนึง ขออนุญาตเดินต่อแป๊บนึงจ้ะ ดีจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะจ๊ะ อยู่ชั้นสี่ ห้องไม่บอกหรอก <laughs> เอ่อ ชื่อว่าโรงแรม Red Planet อยู่สุรวงศ์นะจ๊ะ ราคาน่ารัก แล้วก็ห้องเล็กๆ แต่ว่าแบบอเนกประสงค์ดีชอบ ดีมากเลย ห้องน้ำห้องหนึ่งว่ากันไป ใดๆ โอเคจ้า เหนื่อยมาก ว่าจริงๆ ที่เดินมาเมื่อกี้น่าจะประมาณสองกิโลได้ เหนื่อยเอาเรื่องเลย <sighs> ขอตัวไปพักก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวคืนนี้จะไปที่ไหน ค่อยมาดูกันจ้า ดีจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็พักผ่อนอะไรเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นขอออกไปล่านิดนึง เราจะไปหาอะไรกินกันเนาะ ไปกันเลย ฮัลโหล สวัสดีทุกคนจ้า ตอนนี้ก็มาร้านกับข้าวซึ่งอยู่ใต้ตาน้องกวงมากนะคะ ก็คือมันอยู่ในตัวอาคารของที่พักพอดีอ่ะ ชื่อว่าร้านคั่วกลิ้งบวกผักสดเนี่ย ร้านก็คือแบบน่ารักมากเลย แต่ราคาก็โอ้อลังการงานสร้างอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราอาหารมาก่อนนะ เดี๋ยวอัดคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งมาละจ้ากับข้าวของเรา ข้าวผัดมันกุ้งเลยจ้า มันตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็น้ำกระเจี๊ยบซึ่งเรากินไปครึ่งแก้วแล้วนะจ๊ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วจ้ะ หิวข้าวมาก ขอตัวไปกินข้าวก่อน มาจ้ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็กลับมาห้อง มาแปลงร่างนิดนึง แปลงร่างแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม มาแล้วจ้า เปลี่ยนชุดใหม่ละ เดี๋ยวสวิตช์กล้องให้ดู นี่จ้า ชุดเรานะจ้า นี่เลย พร้อมจ้ะ ไปล่ากัน <laughs> เข้ามาถึงร้านแล้วจ้า มีคนจริงๆอ่ะ เดี๋ยวร้านทุกอย่างมาแล้ว